โอเคครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Jin HoNo อัดคลิปกันอย่างนี้เลย มีข้อมูลใหม่มานะผม หน้าตาก็ออกมาแล้วนะครับผม ประมาณนี้เลย อันนี้คือโมเดลคือ 2D ที่มาคู่กับน้องลาพิษและลาคูนี แล้วก็แอบเปิดเผยตัวละครมาแล้วนะครับผม ข้อมูลตัวละครนิดๆหน่อยๆนะครับ ซีรีส์เหรอ ซีรีส์กับเกสออน่าจะเป็นตัวเอก เป็นธาตุน้ำ โจมตีศัตรูมีโอกาส 50% ลดพลังโจมตีของศัตรูเป็นเวลา2 turn หักดาบ2 turn skill แรกก็แอบดูดี skill ที่2 โจมตีศัตรูทุกตัว 3 ครั้งมีโอกาส 30% ลดพลังป้องกันเป็นเวลา2 turn แล้วก็ลดเกจในการโจมตีอีก 20% อุ้ยถือว่าโอเคเลยนะ แล้วก็ skill 3 โจมตีศัตรูเพื่อให้ศัตรูติด stun 1 turn แล้วก็ reset เกจในการโจมตีสร้างความเสียหายตามจำนวนสัดส่วน HP สูงสุดของศัตรู อันนี้น่าสนใจ แล้วก็ลด cooldown skill ตัวนี้ลงด้วย 2 turn ถ้าหากเป้าหมายมีภูมิคุ้มกันต่อการด้านการมึนงงเหรอ ตัวนี้ลงบอสน่าจะโอเคปะบอสมังกร มีลดเกจด้วย มีหักเกาะด้วย ลดเกจด้วย ทำ damage ตาม max HP ศัตรูด้วย มังกรไฟน่าสนใจว่ะตัวนี้ ซีรีส์นะครับผม ซีรีส์ด้านล่างก็จะเป็นโจมตีศัตรู 2 ครั้ง สร้างความเสียหายตามสัดส่วนความเร็วในการโจมตีของตนเอง มีโอกาส 30% ที่จะเพิ่มโจมตีติดฉลับเป็นเวลา 2 turn โอเค ก็คือทำให้ศัตรูติดฉลับ 2 turn skill 2 สร้างความเสียหายโดยเมินพลังป้องกันสูงสุดถึง 80% เค ตามสัดส่วนความเร็วในการโจมตีของเป้าหมายของตนและเป้าหมายสิ แล้วก็ skill 3 โจมตีศัตรูทุกตัว 2 ครั้ง แต่ละครั้งมีโอกาสลดความเร็วในการโจมตีเป็นเวลา 2 turn จากนั้นจะฟื้นฟูเกจให้กับตนเองตามจำนวนศัตรูที่มีความเร็วในการโจมตีช้ากว่าตน อันนี้น่าจะเป็นสายบุกแบบบุกจ๋าๆเลยอะถ้าเจอกับพวกทีมช้าก็น่าจะเล่นลำบาก ส่วนต่อมาอีก 2 ตัว หลุดธาตุมืดกับธาตุไฟ ธาตุมืดก็ 5 ดาว ธาตุไฟ อ๋อ 5 ดาวหมดเลยนี่หว่า หรือว่ามันจะมีผสม 4 ดาวมาด้วยวะ อันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคน อาจจะมีผสม 4 ดาวมาด้วย โจมตีศัตรูมีโอกาส 50% ทำให้เป็นใบ้ 1 turn ปลดล็อกเอฟเฟกต์ลดพลังให้กับพรรคพวกทุกตัว 1 อัน 1 อันอีกแล้ว สร้างเกราะเท่ากับ 20% ของ Max HP เป็นเวลา 2 turn โจมตีศัตรูทุกตัวทำให้ศัตรูติด stun 1 turn ลดความเร็วในการโจมตี หากไม่ถูกโจมตีใน turn ของศัตรู เวลา cooldown ของ skill นี้ก็จะเพิ่มขึ้นทีละ 1 turn ก็ต้องโจมตีให้ตายอยู่ดีปะ อันนี้ไม่แน่ใจ ส่วนอีกตัวหนึ่งด้านล่าง โจมตีศัตรูมีโอกาส 50% ขัดขวางการฟื้นฟูเป็นเวลา 2 turn โอเค โจมตีศัตรูมีโอกาส 80% ติด stun แล้วก็มีโอกาสอีก 30% เปิดเกราะเป็นเวลา 2 turn ก็โอเคนะ <laughs> skill 3 โจมตีศัตรูทุกตัว reset เกจในการโจมตี พร้อมกับประทับตาและเพิ่มโอกาสโจมตีติดฉลับอีก 2 turn เฉยๆธาตุไฟเฉยๆ ผมดูทรงแล้ว น่าจะเล่นยาก คงต้องโดนปรับอะ แต่ว่าธาตุอื่นมาไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวไหนจะใช้ได้บ้าง อันนี้ก็จะเป็นปราสาทนะครับผมที่จะเข้ามาติดอยู่ตรงเกาะ ก็จะมีพวกอีเวนต์อะไรแบบนี้อยู่นะครับผม นี่อีเวนต์นะครับ เป็นอีเวนต์ quest กับเกมการ์ดนะครับผม ที่เข้ามาหน้าตาเกมการ์ดก็จะเป็นประมาณนี้เลย มีตัวละครของเรา มีตัวละครของเขานะครับผม แล้วก็มันจะมีความสามารถของ monster อันนี้ก็ต้องไปศึกษาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเขาเล่นกันยังไงบ้าง อันนี้ก็จะเป็นการวางการ์ด การวางนู่นนี่นั่น อันนี้ก็น่าจะเป็นตัว lead นะครับผมที่เอาไว้เล่น แล้วก็เสริมอะไรแบบนี้เข้าไป ประมาณนั้นนะสำหรับเกมการ์ด แล้วก็นี้เป็นสกอร์ของตัว The Witcher นะครับผม แอบดูเท่ แต่ไม่รู้ว่าจะเท่ขนาดไหน นี่สิ ปัญหา ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัว The Witcher นะครับ ที่เข้ามาเนาะ
Out of my head, under my.